คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพียเป็ดช่องแตกย้าบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย PG กับเกม Bikini Paradise นะครับผมนะ ไปวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะท่านผู้ชมกลับมาย้ำมันซะหน่อยนะฮะ ช่วงนี้เล่น PG ไม่ค่อยขึ้นเลยนะ เล่นทีไรโดนทุกทีนะครับผมมาดูรูปแบบการจ่ายเกมนี้กันก่อนนะครับผมนะเกมนี้ก็มีสัญลักษณ์ scatter นะฮะตรงนี้ก็เป็นตัวจ่ายของเขานะครับผมสัญลักษณ์ตรงนี้จะมี Y พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ Y หมดเลย โอเคแล้วก็ในสัญลักษณ์ Y มันจะมีตัวคูณอยู่ข้างบนให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ แพงสุดจะอยู่ขวามือสุดนี่ฮะเป็นผู้หญิงผิวแทนนะ เกมนี้โหบอกเลยว่า Y น่ารักมาก <laughs> Y นี่โคตรน่ารักเลยแบบต้องเล่นน่ารักจนต้องเล่น scatter ใช้3ตัวครับผม เข้าไปในรูปแบบ Y คือมันจะเด้งขึ้นมา เต็มหน้าให้เลยนะท่านผู้ชมในกรณีที่ Y โผล่มา ไปครับแต่ถ้า free game ก็คือต้อง ลุ้นให้มันขึ้นมาหาเองครับวันนี้เราจะเล่นทุนกัน เท่าไหร่เดี๋ยวเล่นสัก800ดีกว่าปะไม่เอาดีกว่า วันนี้เฮียเล่นทุน 6,000 เนี่ยแหละท่านผู้ชม หากำไรเกมนี้ก่อนครับผมนะมาเริ่มที่ bet 10 บาทกันก่อนดีกว่า นะถ้าปั่นไปสักพักนึงไม่แตกเดี๋ยวค่อยขึ้น bet นะท่านผู้ชม เกมนี้เน้นทำ combo โดยการแบบต้องลุ้นให้เราได้ วายขึ้นมาท่านผู้ชมเยอะๆนะฮะมันจะทำ combo เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยฮะโอ้โหแล้วแบบ แล้วดูคูณดิ ถ้าวายขึ้นมาเต็มหน้าคือได้ใช้คูณเลยนะฮะแต่ถ้าวายขึ้นมาแค่แบบครึ่งตัวเงี้ยก็ได้ใช้แค่เป็นตัววายอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นี่ไงฮะได้คูณ3ไปก่อนส่วนใหญ่คูณ3ชอบโผล่ คูณ5ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ คูณ5มาบางทีก็ไม่จ่าย เอาว่ากด bet auto turbo กันดีกว่า จัดไปแบบบึ้มบึ้มบั้มบั้มเลยครับ นะวันนี้ก็ขอให้มันหวานเจี๊ยบซะหน่อยนึงแล้วกันนะรู้สึกหงุดหงิดกับ PG มาสักพักแล้วท่านผู้ชมนะเล่นไม่แตกเลยอะ เล่นไม่แตกเฮียแหกคนเดียวเลยเอ้ย อ้าวเข้า free game โอ้โหนี่หวานเจี๊ยบเลยครับผมจัดไปวัยรุ่น โอ้จัดไปเลยมาแรกมาวายปึ้งโอ้ยคูณ8โอ้ยหวานเจี๊ยบ2 928 บาททำไมกูไม่ขึ้น bet ให้มันเยอะกว่านี้วะเนี่ยแล้ว free game มาอย่างไวครับโอ้ยทั้งหน้า รางวัลก็ตัวไปอุ้ย 5,400 โล อุ้ยเริ่มเกมมาก็พาแตกแล้ว Bikini Paradise ครับผมโอ้โหแม่งเอ้ย อุ้ยอีหนู อีหนูเรียกป๋าสิลูก อุ้ยเลยสามหมุนแตกไปแล้ว 5,000 ท่านผู้ชมว่าบอคอแตกกันไปใหญ่ เฮ้ย เอาอยู่ดี comeback เลย comeback เลยอย่างนี้ comeback ก็เล่น bet 15 บาทครับขึ้นต่อนะขึ้น bet ต่อเฮ้ยเล่น bet 10 บาทแตก 5,000 นะแตกครึ่งหมื่นอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยข้างนอก96 บาทนะ ดีใจเหมือนแตกแสนในเวน เอาแล้ว Bikini Paradise มาดีเฉยเลยนะผู้ชม อยู่ดีๆก็แตก 5,000 มาแบบ ไม่มีปรีไม่มีครุย แตกกันแบบบ้าคลั่งกันไปเลย เนี่ยเราขึ้น bet มาแล้วทีนี้มันก็จะไม่เข้าใจแล้ว แม่งนิ่งเลยทีนี้ เนี่ยแตกทีเดียวนะจริงๆแตกควรเลิกนะท่านผู้ชมแต่อยากขอตามอีกสักนิดนึง ขอขึ้น bet อีกสักหน่อยนึงแล้วกัน มารอบนี้ขึ้นที่20เฮียเดี๋ยวเฮียจะเล่นทุนให้มันสัก 2,000 เนี่ยโอ้โหดอกข้างนอก300 300 328 บาทโอเค ไหนๆก็ได้กำไรมาก็ขอตามสักหน่อยนึงแล้วกันท่านผู้ชมเผื่อจะเข้าอีกสักรอบนึงนะ เผื่อบิกินี่จะพากำไรได้นะฮะ มาดีเฉยเลยอยู่ดี bet 10 บาทแตก 5,400 โอ้โหน้ำตาจะไหลเลยครับเมื่อกี้แบบหวานเจี๊ยบไปเลยอ่ะ แตกอย่างกับเกมบั๊กอะครับเมื่อกี้ นี่ถ้า bet 25 บาท กว่าๆนี่คือเมื่อกี้แตกเป็นหมื่นเลยนะ นี่160 บาทครับ ก็ถือว่ามาดีอยู่ครับผม มาเร็วได้ไวด้วยครับ เอาใจเฮียไปเลยครับสาวน้อยทั้งห้า โอ้มาอย่างนี้นะขอจุ๊บตูดกันคนละทีสองทีได้ไหมเฮ้ยแม่ง ขอน้องผมชมพูคูณ4กับน้องคูณ3ขึ้นมาได้ไหมเฮียชอบ2ตัวนี้สุดเลย ดูมันเดี๋ยว bet 25 บาทเข้าหรือเปล่านะเฮียจะเล่น ภายใน3,000นะเนี่ยท่านผู้ชม ภายใน 3,000 ภายในกำไรที่ได้มานะ เมื่อกี้ว่าจะเล่น 6,000 นะนี่ขอตามสักพักอีก ขอตามเข้า scatter อีกรอบเดียวพอละ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านี่ก็ไม่การันตีไม่ confirm นะฮะ อยู่ดีๆจะเข้ามันก็เข้าเลยอ่ะ มันเข้าแบบบ้าคลั่ง อุ้ยเข้าแบบบ้าคลั่งและคลั่งไคล้ เข้า free game bet 25ไหม แต่ถ้าเวลาเราขึ้น bet ไปเงี้ยท่านผู้ชมมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะจ่ายน้อยมันจะเข้า free game ยากเหมือนกัน มา bet 50มาเดี๋ยวโอ้โหมีกำไรแล้วก็ bet 50เลยครับ เผื่อแตกขึ้นเยอะกว่าเดิม นี่เฮียเล่นแบบ play safe แล้วนะเฮียไม่ถึง bet 100นะท่านผู้ชมไม่ไหวนะ bet 100อะ bet 100บางทีเราอาจจะเจ๊งกันได้นะครับ เกมนี้ขอให้เน้นให้มัน เนี่ยขอให้เน้นให้ตัววายมันเต็มหน้าท่านผู้ชม ถ้าวายเต็มหน้าอย่างน้อยก็ จ่ายแน่นอนแต่ต้องวายมาประมาณเกิน2ตัวขึ้นนะถ้ามาตัวเดียวบางทีก็ไม่จ่าย ลุ้น scatter ครับผมลุ้น scatter อีกรอบเดียวพออีกรอบนึงอยากจะรู้ว่าแตกหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเฮียเล่นให้ทุนให้กำไรเหลือแค่ 10K ก็พอแล้วถ้าเหลือ 10K แล้ว scatter ไม่มาก็ เดี๋ยวไว้เปลี่ยนเกมดีกว่า งั้นขอเล่น bet 50 ยาวๆเลยครับ เฮียยังมีความเชื่อว่าเล่น bet 50 ตอนนี้ ยังมีกำไรได้เล่นได้กำไรแน่นอน โอ้แต่รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ bet เยอะนะท่านผู้ชมลองคิดสภาพ bet เยอะเมื่อกี้คือแตกโหดมากเลยนะ มาเข้าแล้วมา scatter รอบนี้เข้ารอบนี้รอบสุดท้ายพอครับ ดูที่อีหนูมันจะแตกดีเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่า มาอีหนูสองแถวเปรี้ยงครับผมดอกนี้คูณ6 2,400ครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาซะแล้ว เนี่ยมันต้องเน้นให้วายมันลงมาทั้งคู่นะท่านผู้ชมวายลงเดี่ยวนี้ไม่ค่อยได้2,700 โอเคครับผมยังไงก็กำไรอยู่ดีว่ะโอ้โหสำหรับวันนี้เกมนี้มาแล้วหวานเจี๊ยบกันไปเลยทีเดียวเชียว ไปครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ด้วย มาสำหรับวันนี้กำไรแล้วว่ะสำหรับ Bikini Paradise ใครอยากตามเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ข้างล่างครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Make it clap.